เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง กับบรรยากาศหน้าแล้ง เจอสถานการณ์ไฟป่า ตามรอยสืบนาคเสถียร หน้าแล้งแบบนี้เราจะเจอสัตว์ป่าที่น่าสนใจหรือไม่ จะเจอเสือหรือเปล่า ไปรอลุ้นกันในเด็กวิทย์ติดเที่ยวตอนห้วยขาแข้งหน้าแล้ง
ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเจอเสือนะคะ นี่
เจอเสือแล้ว
เจอเสือแล้ว
Let's go.
Freedom. Freedom. อ่ะเจอขี้วัว ขี้ช้าง เหมือนหิมะตกเลย ว้าว ถึงแล้วถึงแล้ว เย่เย่เย่ ซากหัวช้าง
อนุสรณ์สถานสืบนาคะเสถียรได้มีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับสืบนาคะเสถียรทั้งประวัติและผลงาน รวมถึงบ้านพักนั้นยังคงสภาพไว้เหมือนครั้งที่คุณสืบยังมีชีวิตอยู่ โต๊ะทำงานมีรูปภาพต่างๆ เพื่อให้เราได้รำลึกถึงคุณความดีของบุรุษผู้รักป่ายิ่งกว่าชีวิต
นี่คือบังไพฮะ อันนี้คือ บังไพนะสองนก เดี๋ยวมารีวิวว่าจะเจออะไรบ้าง อุปกรณ์บอก นี่อันนี้รู
ซุ้มนก
เราอยู่ที่ครัวริมทานนะคะ ตรงนี้สามารถนั่งพักได้ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มากินข้าวได้นะคะ
กินข้าวได้ด้วย
เย็นถือว่าเย็นสำหรับหน้าร้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีจุดที่มีโอกาสอาจจะพบสัตว์ป่า
สัตว์ป่า พี่เขาบอกว่าเจอเคยมีเสือด้วยใช่ไหมคะ
เอาให้ดู ใช่ มีเสือผ่านแถวนี้แล้วก็
มีเสือผ่าน
วัวแดง
เสือดาว
ใช่
นี่เดี๋ยวให้ดู นี่มันจะเป็นริมทานแบบนี้ สามารถนั่งได้ เย็นเลยอากาศค่อนข้างดีนะคะ
มีลม
มีลมพัด
เพราะว่าตอนเมื่อกี้เราไปหาที่อยู่แบบเย็นๆอ่ะแทบไม่มีเลย
แทบไม่มีเลย เมื่อกี้เข้าบังไพนี่ปวดหัวเลยนะคะ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกตอนไปนั่ง บังไพเป็นไงคะ
ลงไปก็ดีดีค่ะ แต่ว่าเรามาผิดฤดูไปหน่อย
รู้ไหมหนูต้องพกอันนี้
มันอาจจะร้อนนิดนึง แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าไป ยืนดักถ่ายที่แบบเราเดินเดินไปแล้วก็แวะถ่าย หรือขับรถไปเจอแวะถ่ายเนี่ยมันก็โหร้อน
อันนี้คือครั้งแรกที่เรามา
ใช่ครับ
เราก็ไม่รู้จะไปไหน
ถือว่ามา survey
ถือว่ามาเซอร์เวย์นี่ตรงนี้เย็นที่สุดนะคะ
เฉยๆค่ะ
พี่เขาบอกแล้ว เย็นที่สุดเลย
ต้องขอบคุณพี่เจ้าที่ที่แนะนำเรามา
พี่เจ้าหน้าที่นี่
ให้เกือบต้องกินมาม่าแล้ว
ระวังลิงเหมือนที่เขาใหญ่เลยนะคะพี่เขาบอกของกิน พวกของกินนะคะ ระวังลิงด้วยนะคะ ที่นี่มีลิง มาแล้วอาหารของเรา อาหารเที่ยงนะคะ ข้าวหมูสับไข่ดาว กินอาหารกับวิว
กินแบบ กันแรงเดี๋ยวจัง
มีแบบนี้ แล้วก็สำหรับใครที่กังวล เรื่องห้องน้ำนะคะ ที่นี่ห้องน้ำเป็นไงคะ
ห้องน้ำสะอาดค่ะ
ห้องน้ำสะอาดเลยนะคะ ดีถือว่าดีเลย นี่เดี๋ยวไปรีวิวห้องน้ำให้นะคะ นี่คือห้องน้ำนะคะ รีวิวห้องน้ำให้ นี่ สะอาดดี นี่โอเคเลย ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ
พอมันร้อนมากๆไฟไหม้ใช่ไหมพอร้อนมากก็ฝนตก ฝนตกก็มาปะทะ อันที่ไหม้เป็นสูงเลย
กลิ่นเข้ามาในรถเลย จะเดินเข้าไปหอชมสัตว์อีกประมาณ300 เมตรนะคะ เห็นหอแล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเจอเสือนะคะ นี่
เจอเสือแล้วมาห้วยขาแข้ง
เจอเสือแล้ว
น่ารักมากเลย